ไม่ได้เจอกันสักตั้งนานนะครับ วันนี้ครับลองหรือยังเราเดินทางมาถึง EP ที่ 18 แล้ว วันนี้พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับร้านต้มเลือดหมูย่านเยาวราชนะครับผมมาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดตนะครับผมขอบคุณมากครับ เจอกันอีกแล้วใน EP ที่ 18 นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปลองเกาเหลาเลือดหมูย่านเยาวราชกันกับเกาเหลาเลือดหมูซอยลำพูนไชย มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เราเริ่มต้นเดินทางจากหัวลำโพงนะครับผมเข้าผ่านซอยกรันตันนะครับผมเลยซอยกรันตันไปนิดนึงครับเลาะตามถนนไปจะเจอตัวร้านอยู่ติดกับถนนเลย ใครมาไม่ถูกยังไงลองดูตามในเทปนี้ได้เลยนะครับแน่นอนครับ พอเดินเข้ามาเจอในร้านก็สั่งได้เลย มาดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างในวันนี้ครับผมสั่งเป็นเกาเหลาเลือดหมูพิเศษ 50 บาทนะครับผมมาดูกันครับในจานมีอะไรกันบ้าง เรียกได้ว่าชิ้นใหญ่ๆโตๆกันเลย ร้านนี้ครับจุดเด่นคือเขาจะให้ชิ้นมาแบบเบ้งๆนะครับเป็นชิ้นเดียวและให้เราตัดกันเอง จะเห็นได้ว่าครับเลือดเนี่ยครับมาเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับในส่วนของเครื่องในก็จะมีหมูสับมีเส้นจี้นะครับผมมีเนื้อหมูแล้วก็มีตับนะครับผมน้ำซุปนี่ใสหอมชุ่มคอเลยทีเดียว หลังจากที่ได้ลองกินมานะครับเรียกได้ว่า 50 บาทที่จ่ายไปนี่คุ้มค่าจุใจมากนะครับร้านนี้เขาให้กันเต็มๆอิ่มกันแบบจุกๆเลยทีเดียวยังไงก็ลองมากินกันนะครับอ๋อจะบอกว่าร้านเขาเนี่ยหยุดวันจันทร์นะครับผมยังไงก็ลองแวะมาทานกันดูนะครับว่าจะชอบกันหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์กันในเทปนี้กันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะไปลองก็จัดเลยนะครับผมอ๋อยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามลองหรือยังใน EP นี้นะครับผม EP หน้าเราจะพาไปกินอะไรกันอีกโปรดติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำเทปต่อๆไปนะครับผมเจอกันใหม่ในลองหรือยัง EP หน้านะครับสวัสดีครับ